ไม่ได้ไลฟ์สดช่วงนี้มีแต่มายืนยันตัวตนแป๊บๆก็ไปแล้ว ขอบคุณนะคะที่มาแวะทักทาย เขาบอกบักถั่วอร่อย ซื้อมาก็มาทิ้งไว้ สวัสดีค่ะคุณยายมีนา ทักทายกันนิดๆหน่อยๆอันนี้ป้าพิษก็คั่วถั่ว คั่วป้าพิษมายืนยันตัวตนนะคะ ณัฐพลคำจันทร์มายืนยันตัวตน ข้าวเหนียวเปียกถั่วดำ ไป เข้าไปพักผ่อนนะคะไปขายของมาแล้วใช่ไหม ขายของมาแล้วก็ไปพักผ่อนเด้อ ป้าพิษก็ ลืมเตา หุงข้าวก่อนนะคะ ป้าพิษหุงข้าวก่อน ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะมาทักทายแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณ สาธิดา คุณสาธิดาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ในสักพักหนึ่งแล้ว สวัสดีนะคะ มายืนยันตัวตนเฟซ พบปะทักทายมาพูดคุยมาเยี่ยมบ้านเราเฉยๆแค่นั้นแหละ ไม่ต้องการเวลาไม่ต้องการคอมเมนต์อะไรนะคะ ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรจ้า มายืนยันตัวตน พอสำนั่นหนึ่งยอดกันเลย บอกหน่อยได้ไหม เข้าไปพักผ่อนนะคะไปขายของมาแล้วใช่ไหม ขายของมาแล้วก็ไปพักผ่อนเด้อ ป้าพี่ก็ เนี่ยทักทายนะคะทักทาย ไปขอบคุณจ้า ในสักพักหนึ่งแล้ว สวัสดีนะคะ มายืนยันตัวตนเฟซ ก็ไม่ต้องมาเฝ้าเด้อสวัสดีจ้า ไปต่อ ทำอะไรก็ไปทำ เพื่อนๆหายเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อป้าพิษมาแล้วง่วงนะพี่น้องนะ ง่วงทำงานบ้านเพิ่ง ร้อนๆอยู่ ก็เลยยังไม่กรอบ หน่อยได้ไหมคุณสายฝน ตอบหน่อยได้ไหมตีเหล็ก ตีเหล็ก หุงข้าวก่อนนะคะ พี่หุงข้าวก่อน โกดังกีฬา เด้อบ่ตอบไปแล้วเด้อคุณ